โอกาสแบบไหนที่ช่วยให้ทำงานแบบใจฟูที่สุด ได้ลองผิดลองถูกกับได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่
ลองผิดลองถูกในสนามจริงค่ะ
ได้ลองผิดลองถูกกับได้สร้างธุรกิจในฝัน
สร้างทีมทำธุรกิจในฝันค่ะ
ได้สร้างธุรกิจในฝันกับได้ค้นพบตัวเอง
ค้นพบตัวเองค่ะ
ได้ค้นพบตัวเองกับได้ทำสิ่งที่มีความหมายต่อสังคม
โอกาสในการทำสิ่งที่มีความหมายต่อสังคมค่ะ
ได้ลองผิดลองถูกกับได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่
การสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ
ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่กับได้สร้างธุรกิจในฝัน
สร้างทีมทำธุรกิจในฝันค่ะ
ได้สร้างธุรกิจในฝันกับได้ค้นพบตัวเอง
สร้างทีมทำธุรกิจในฝันค่ะ
ได้สร้างธุรกิจในฝันกับได้ทำสิ่งที่มีความหมายต่อสังคม
ทีมที่ทำธุรกิจในฝันค่ะ
ได้ลองผิดลองถูกกับได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่
การได้ลองผิดลองถูกแล้วกันครับ
ได้ลองผิดลองถูกกับได้สร้างธุรกิจในฝัน
ลองผิดลองถูกครับ
ได้ลองผิดลองถูกกับได้ค้นพบตัวเอง
การได้ค้นพบตัวเอง
ได้ค้นพบตัวเองกับได้ทำสิ่งที่มีความหมายต่อสังคม
การได้ค้นพบตัวเอง
ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นแบบไหนที่ SCG ก็พร้อมเปิดโอกาสเป็นสนามให้คุณได้ลองคิด ลองลงมือทำและเติบโตไปด้วยกัน เพราะที่นี่คือองค์กรแห่งโอกาส